สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการ จุดเตาชีวมวลนะครับเวอร์ชันล่าสุดนะครับเวอร์ชัน 6.0.5 นะครับซึ่งเตาชีวมวลเวอร์ชันนี้นะครับ การจุดเตาจะต่างจากเวอร์ชันก่อนๆนิดนึงตรงเรื่องการบรรจุฟืนครั้งแรก นะครับ วันนี้ฟืนที่ใช้สาธิตนะครับเป็นฟืนขนาดประมาณ 1-2 นิ้วนะครับซึ่งเป็นฟืนไม้แต่งกิ่งที่มีทั่วไปตามเลือกสวนไร่นา นะครับ ไม้ต้นเล็กนะครับอันนี้เป็นไม้ราชพฤกษ์หรือว่าต้นคูนนะครับแล้วก็ไม้กระถินแล้วก็ไม้ข่อยบ้านนะครับข่อยที่ใช้ใบรูดปลาไหลครับ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะครับว่ามีวิธีการใช้ยังไงนะครับ ครับมาดูขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรกเราจะบรรจุฟืนลงไปก่อนนะครับฟืนชิ้นเล็กๆเลือกชิ้นเล็กๆนิดนึงนะครับ ก็คือเรียงให้แน่นสม่ำเสมอนะครับใส่ไปครึ่งเตา นะครับใส่ไปครึ่งเตา ครับ ทีนี้มาดูด้านหน้าเตานะครับ ประตูลมเนี่ยนะครับ ช่องปิดเปิดลมนะครับตอนที่จุดเตาเนี่ยเราจะเปิดเต็มที่นะครับเพื่อให้อากาศเข้าได้เต็มที่นะครับส่วนเชื้อไฟวันนี้นะครับผมจะใช้ เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับกระดาษหนังสือพิมพ์ชุบน้ำมันพืช นะครับ เดี๋ยวใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย1แผ่นใหญ่เลยครับเพราะว่า จะได้ติดง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จุดด้วย ไฟแช็กแก๊สนะครับ ของผมใช้แก๊สกระป๋องนะครับเพราะว่าใช้สะดวกดี เดี๋ยวนี้ไฟแก๊สอันเล็กๆที่ใช้จุดบุหรี่ในตลาดคุณภาพไม่ค่อยดีแล้วนะครับ จุดติดยากแล้วก็เปลวไฟสั้นมาก นะครับจะต้องหาเชื้อมาต่ออีกก็ถ้าใช้อันนี้ก็คือจบเลยครับเผาได้เลย นะครับเมื่อเชื้อไฟนะครับเชื้อไฟติดดีแล้วนะครับ เช็คดูก่อนว่าติดไม่ติดนะครับติดดีแล้วนะครับ เราก็เอาฟืนชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับใส่ทับเข้าไป นะครับ นี่ครับใส่ทับเข้าไป ใส่ลงไปเลยครับค่อยๆทยอยใส่นะครับอย่าใส่ทีเดียวแน่นเยอะ เดี๋ยวเชื้อไฟจะดับได้ นี่ครับประมาณชิ้นเล็กๆประมาณครึ่งนิ้ว นะครับ ซึ่งเวลาเราตัดฟืนมาเขาก็จะ มีปนมาอยู่แล้วนะครับ เราจะแยกไว้ต่างหากก็ได้จะได้ใช้งานง่ายหรือว่าจะรวมๆกันอยู่ในถังเดียวกันก็ได้นะครับ หรือว่าอันนี้อย่างเปลือกไม้นะครับเปลือกไม้ใส่เข้าไป ครับ แล้วเดี๋ยวรอให้เขาลุกติดดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวใส่ชิ้นใหญ่กว่าเดิมขึ้นไป ต่อนะครับ ครับก็ตอนนี้ฟืนชิ้นเล็กนะครับที่ใส่ไปต่อจากเชื้อไฟเนี่ยนะครับ ติดดีแล้วนะครับ ก็เติมไปอีกชุดหนึ่งนะครับ ชิ้นใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึง นะครับ ก็เวลาเราใส่ฟืนเติมลงไปชุดนี้นะครับก็คือใส่ไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าอย่า ให้ขึ้นมาท่วมรูแก๊สด้านข้าง นะครับรูแก๊สด้านข้างก็คือ รูที่อยู่ส่วนบนนะครับรูแก๊สที่อยู่ส่วนบน4แถว นะครับเชื้อเพลิงที่ใส่ก็คือจะต้องต่ำกว่านะครับให้ต่ำกว่ารูแก๊สไว้นะครับเพราะไม่งั้น เชื้อไฟก็จะไปบังแก๊สที่จะออกมานะครับทำให้การไหลเวียนของแก๊สเนี่ยไม่สะดวก นะครับพอเมื่อเขาติดดีแล้วเนี่ยนะครับระบบเขาก็คือเปลวไฟจะพุ่งออกมาจากรูแก๊สด้านข้าง นะครับ พอ เราดูตอนใส่เราดูอาการนิดนึงนะครับว่าถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ยไฟเขาเหมือนจะหายไปแสดงว่าเราใส่มากเกินครับใส่มากเกินไปทับเขาเดี๋ยวก็เขาอาจจะดับหรือว่าเป็นควันนานไปนิดนึงนะครับเรารอให้ติดขึ้นมานิดนึงแล้วก็ใส่ต่อติดขึ้นมานิดนึงแล้วก็ใส่ต่อ นะครับ ก็แป๊บหนึ่งนะครับประมาณไม่เกิน 1-2 นาทีก็เสร็จครับ ตอนนี้ใส่มาจนถึงระดับ เสมอรูแก๊สแถวล่างสุดแล้วนะครับ ก็ทีนี้ก็รอให้เขาติดดีนิดนึงแล้วก็เริ่มใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้ผ่านมาประมาณ1 นาทีนะครับก็ ฟืนที่ใช้ชุดสุดท้ายนะครับก็ เริ่มติดดีแล้วนะครับแต่ว่าระบบแก๊สยังไม่ไหลเวียนตามระบบเต็มที่นะครับแต่ก็คือไฟสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือฟืนที่เราใส่เข้าไปเนี่ยก็คือจะเริ่มมี การหลวมตัวนะครับเพราะว่าเกิดการเผาไหม้แล้วก็เกิดการหดเกิดการเป็นถ่านเป็นเถ้าไปแล้วบางส่วนนะครับเราก็ใช้ เหล็กขอที่ผมแถมให้ไปเนี่ยครับซึ่งจะมีแถมให้ไปทุกตัวนะครับทุกเตานะครับใช้เขี่ยกด แต่งฟืนนะครับให้มีความแน่นสม่ำเสมอ ความเรียบนะครับเพื่อจะได้เกิดการคายแก๊สที่สมบูรณ์แบบเนี่ยเร็วขึ้นแล้วก็เปลวไฟมีความสม่ำเสมอมากขึ้น นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเปลวไฟใสแล้วนะครับเปลวไฟใสแล้วแต่ว่ายังอาจจะมีควันบ้างแวบๆๆนะครับช่วงแรกนะครับเพราะว่า ยังการเผาไหม้ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่แต่คือไฟติดแล้วนะครับไฟติดใช้ได้แล้ว นะครับ ถ้าเราจะใช้ไฟนะครับช่วงนี้ไฟจะยังแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขาจะเริ่มติดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็ควบคุมโดยการ ปิดเปิดช่องอากาศนะครับก็คือถ้าเราปิดเข้าไปเนี่ยนะครับไฟจะเบา นะครับปิดเข้าไปไฟจะเบา นะครับสังเกตดูเนี่ยไฟจะเบาๆนิดนึง นะครับไฟจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับไฟใสนะครับไฟใส นะครับถ้าเราเปิดออกไฟก็จะพุ่งแรงนิดนึง นะครับ ไฟจะพุ่งแรงนิดนึงนะครับ โดยปกติถ้าเราใช้ทำกับข้าวทั่วไปก็จะเป็นไฟกลางนะครับไฟกลางก็ หรี่ประมาณนี้ครับพอละ กับหรี่ประมาณนี้แหละ นะครับ ฟืนที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณตอนนี้นะครับอยู่ประมาณ3 ใน 4ของความจุของเตานะครับก็คือ ตัวที่ใช้ทดลองเนี่ยนะครับใช้สาธิตเนี่ยนะครับเป็นขนาดท่อเผาไหม้10 ลิตรมีฟืนอยู่ในนี้ประมาณ7 ลิตรนะครับก็ ถ้าใช้ไฟกลางนะครับก็จะใช้ได้ประมาณ30 นาที นะครับใช้ได้ประมาณ30 นาทีนะครับแต่ถ้าเราจะวางหม้อเบอร์ใหญ่ๆหม้อเบอร์40 45ต้มน้ำให้เดือดนะครับ ก็วางหม้อแล้วก็ทยอยเติมไปเรื่อยๆนะครับ เติมเรื่อยๆพอน้ำเดือดแล้วก็หยุดเติมนะครับ เปลวไฟใสมากครับ เปลวไฟใสมากนะครับตอนนี้คือใช้ได้แล้วนะครับ แล้วเปลวไฟจะยิ่งใสขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อฟืนชุดแรกที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับในส่วนล่างเนี่ยเริ่มกลายเป็นถ่าน นะครับก็คือหมายถึงว่าภายในเตาเนี่ยมีความร้อนสะสมมากขึ้นนะครับการคายแก๊สก็คือแก๊สก็จะอุณหภูมิสูงขึ้นและการเผาไหม้ก็จะสมบูรณ์มากขึ้น นะครับ ถ้าไฟแรงไปเราเบานะครับเราหลีได้ นะครับ หลีเข้าไปนะครับเดี๋ยวสักพักไฟก็จะเบาลง นะครับ ถ้าเราเปิดออกแบบนี้นะครับเดี๋ยวไฟก็จะแรงนะครับแรงพุ่งแรง สังเกตเห็นว่าไฟจะพุ่งแรงขึ้นนะครับแล้วก็มีความสูงมากขึ้น นะครับ ตอนนี้เชื้อเพลิงนะครับจะมีอยู่ประมาณ3 ใน 4นะครับของความจุเตา นะครับอันนี้คือใช้งานตามปกตินะครับ แล้วก็พอ เริ่มยุบตัวนะครับเริ่มยุบตัวเราก็เติมนะครับเติมได้เรื่อยๆนะครับเติมทีนี้พอฟืนเติมเนี่ยก็มาชิ้นใหญ่นิดนึงชิ้นประมาณ2 นิ้วยาวประมาณคืบหนึ่ง นะครับยิ่งฟืนเนื้อแน่นยิ่งดีนะครับฟืนหมาดๆก็ใช้ได้นะครับ เติมเรื่อยๆนะครับทีละ 2-3 ชิ้นนะครับ ถ้าเราใช้ไฟต่อเนื่องนะครับเราก็เติมไปเรื่อยๆทีละ 2-3 ชิ้น แล้วถ้าไฟแรงเกินเนี่ยเราก็หรี่เตานะครับ แล้วก็เราคำนวณไว้ว่าถ้าเราจะหยุดใช้เตาเนี่ยอีกประมาณสัก 20-30 นาทีเราจะหยุดใช้เตาเนี่ยเราก็หยุดเติมเลยละครับหยุดเติมแล้วก็คือใช้ฟืนที่เหลือไปจนหมดนะครับ แล้วโดยวิธีการใช้เตาฟืนแบบนี้นะครับเราควรที่จะ วางแผนการใช้งานนะครับหนึ่งก็คืออาหารที่เราจะใช้ จะปรุงเนี่ยมีกี่เมนูเมนูอะไรบ้างนะครับ เมนูที่ใช้ไฟ เบาๆนะครับ ใช้ไฟไม่แรงมากและระยะเวลาสั้นๆเนี่ยเราก็เอาไว้เป็นเมนูแรก อย่างเช่นหรือว่าต้มน้ำชงกาแฟอย่างเงี้ยครับต้มน้ำชงกาแฟ อันดับแรกเลยนะครับอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอเมนูถัดมาก็จะเป็นพวกเมนูพวกผัดทอดที่ใช้ไฟแรงๆไฟกลางนิดนึง อย่างเนี้ยครับ แล้วต่อไปก็ถ้าเป็นเมนูต้มตุ๋นเราก็เอาไว้สุดท้ายนะครับเอาไว้สุดท้ายนะครับ ก็จะทำให้เราใช้ไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ ไม่เกิดการสูญเสียระหว่างรอเมนูนะครับหรือว่าไม่ต้องคือเราไม่ต้องไป ถ้าทำแบบนี้คือเราไม่ต้อง ไปเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวหรี่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถามว่าเตาฟืนเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเร่งหรี่ได้ก็จริง นะครับแต่อย่าลืมว่าการเผาไหม้ของฟืนเนี่ยเขาต้องการความต่อเนื่องและต้องการความร้อนสะสม นะครับถ้าเราไม่ไปฝืนธรรมชาติเขามากเนี่ยเราจะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะไป ปิดเปิดหยุดการไหลเวียนของแก๊สเนี่ยได้เหมือนแก๊สLPG หรือว่าแก๊สหุงต้ม ที่เราใช้กันอยู่แก๊สถังนะครับเพราะเนี่ยคือเขาจะต้องผลิตตลอดนะครับถ้าเราไม่ใช้เราก็แค่หรี่ให้ได้ระดับหนึ่ง ไม่งั้นเราก็จะต้องเสียความร้อนทิ้งไปนะครับเพราะฉะนั้นการวางแผนการใช้เตาเนี่ยนะครับจึงเป็นประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับสำหรับ จะช่วยเราในเรื่องของการประหยัดเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ใช้เตาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ปกติแล้วนะครับก็คือถ้าเราจุดเตา ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือเชื้อเพลิงประมาณ2ใน3เนี่ยแล้วก็เติมไปอีกสัก 2-3 ชุดชุดละประมาณ 2-3 แท่งเนี่ยนะครับก็จะได้ใช้ไฟประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็จะ เมนูไทยๆเราเนี่ยนะครับผัดทอดต้มนึ่งเนี่ยนะครับก็ประมาณ 2-3 เมนูหรือ4เมนูเนี่ยได้สบายๆนะครับ รวมถึงการต้มน้ำชงกาแฟด้วยนะครับ ก็จะได้สบายๆนะครับ